คิดแล้วทำอำพรยูทูป ครับ สวัสดีครับ ทุ่งนาคาเฟ่นะครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเที่ยว แล้วก็สังสรรค์อยู่ทุ่งนาครับทุ่งนาคาเฟ่ครับผมอำพร ยูทูป พาพี่น้องมาแล้วนะครับมากินมามวนนะครับมื้อนี้มาสังสรรค์อยู่ทุ่งนา นะครับมีการสังสรรค์ปาร์ตี้ ที่ทุ่งนาคาเฟ่ครับผม มื้อนี้รวมญาตินะครับผมรวมญาติทุ่งนาคาเฟ่ มีการกินนะครับสังสรรค์กันเล็กน้อยนะครับร่วมญาติ มีอย่างปลาหมออย่างปลาเข็งใหญ่ครับผมมื้อนี้ อาหารเที่ยงครับอาหารเที่ยง รวมญาตินะครับ เบิ่งเมนูหลักครับโอ้ย่างปลานะครับย่างปลาใหญ่ สัมผัสได้พี่น้อง
สัมผัสมาทีละ
มื้อนี้มาสังสรรค์อยู่ทุ่งนามื้อนี้ร่วมญาติ กินอาหารแน่มื้อนี้มีอาหาร
โอ้ยอาหารกับส้มตำกะเพราปลาค่ะมาเด้อมาเด้อแซ่บปลาเข็งไง
ว่าปลาหยังเนาะ ปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่
แม่พ่อปลาเข็งคนละ
อีพ่ออีแม่ปลาเข็งเลย สัมผัสไปเรื่อยครับ
สัมผัสไปเรื่อย
เมนูหลักก็คือ
ตำบักฮุง
ตามบักฮง
แม่ขับปุ้น
ไปแต่แสบเนาะ
แซ่บแซ่บ
เบิ่งหน้าไม่ค่าไหม
โอ้ยขี้มูกออกก็ขี้มูก
<laughs>
คือเก่านั่นละ
จะ
จ้ะ
อีหลามาหยังมื้อนี้มาหยัง เออ มาสังสรรค์ร่วมญาติทุ่งนาคาเฟ่
เยี่ยมเยี่ยมคาเฟ่
นี่ ทุ่งนาคาเฟ่ เอื้อย
เอื้อยเด้
เอื้อยมาหยังมื้อนี้
เยี่ยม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 ไปไงนะเยี่ยม
จ้ะ
ถาดปลานั่นเด้
แซ่บบ่นี่แซ่บบ่นี่
โอ้ยแซ่บหลาย แซ่บแซ่บ
ผู้นี้เด้แซ่บบ่นี่
แซ่บ
แซ่บว่า ไปก็หูแล้วว่าลูกเจ้า
เอาจีนแซ่บบ่
แซ่บ
ฝากความบอกจากความเมืองมื้อนี้มาสังสรรค์ทุ่งนาคาเฟ่
ปลาตัวใหญ่
ปลาหยังเนาะ
ปลาเข็ง
ปลาเข็งแม่ใหญ่
ปลาเข็งแม่ใหญ่ เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่มานี่มาหยังมานี่
มากินปลาเข็ง
บ่
เอาถาดมาแน่ถาดปลานั่น ถาด
โอ้ปลาเข็งปลาเข็งโอ้โบ
เอาถาดมาแน่ถาด เอาปลาออกเอาถาดมา เอาใส่ถุงที่ล่ะ
โอ้ยเอาปลาใส่ถุง
อยากกูจะเจอผู้สาวครับงานราคาเห็นหนูนี่เป็น
ทำไรทำไรทำไร
ไอ้นี่แม่ขอไปนั่ง
ทำไรทำไร
เลยเธอก็ไปในข้อความไม่สิเธออยากกูยังเจอผู้สาวครับนาราคา
จับโซ่จับโซ่เบิ่งปลาเข็ง
ใจไอ้นี่แม่ขอไปนั่งขอไปนั่งน้ำดิ
ก็มาดีครับสมมติสองสมมติเหตุการณ์ก็อยู่ไปคนละของที่จะหัวมังรอขยับเข้ามาดีครับแม่ไม่ต้องชายโยบอกไปดีนะสู้ยังโมโหในสติ มีคำว่ารัก ไฟในดิฉันมันพร้อมนะอย่ารักมาแต่ เป็นตอนตะลนพอเป็นคนบอกกันใจเมื่อนี้จะได้น้องจะได้น้องจะได้น้องก็ขอ น้อง โอ้สาวๆด้านหน้าเอลดี มากเลย
สุดยอด
เอาสักคนไหม
ได้
โอ้ย
โยที่กับน้องเต้ยกิตติไทยรัฐแห่ในการชนีครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ขอบคุณครับ อำพร ยูทูป
อย่าออกเด้ออย่าออกเด้อ
ใส่ยอนแน่ระเบิดใส่ยอนนี่
โอ้ย
โอ้ย
งัดทั้ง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